สวัสดีครับผมผมอุ้มโซลูชั่นนะครับจากร้านคีรียางขอบประตูรถยนต์ที่ชลบุรีครับผมวันนี้ผมจะพามาดูนะครับอ่าสองคันนะครับผมคันแรกเป็น Honda ซี อาร์ วี นะครับผมปัญหาเหมือนกันเลยนะครับก็คือว่ามีเสียงเข้าในห้องโดยสารค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับผมอ่าคันนู้นเป็น Vigo นะครับรุ่นแคปเปิดได้นะครับผมอ่าเรามาดูคันแรกครับคันแรกเป็น ซี อาร์ วี ครับผมนี่ ดูยางเดิมเขานะครับผมนี่ยางกันเสียงตัวนี้นะครับผมนี่ดูจากสภาพนวมนะครับเห็นได้ชัดเจนนะครับว่ายุบแบนหมดแล้วนะครับผมนี่ตัวนี้นะครับผมอ่าถ้ายุบแบนอย่างเงี้ยไม่สามารถที่จะกันกลิ่นกันเสียงอะไรได้แล้วนะครับผมใครที่ใช้แล้วนวมยุบแบนอย่างนี้นะครับแนะนำให้เปลี่ยนเป็นของใหม่นะครับผมมันจะช่วยป้องกันนะครับพวกเรื่องลมเรื่องกลิ่นเรื่องเสียงที่เข้ามาจากภายนอกได้นะครับผมอ่าทีนี้เรามาดูยางของใหม่ครับที่เราติดตั้งเข้าไปให้ลูกค้า อ่านี่คือยางขอบประตูของใหม่ที่เราติดตั้งไว้ให้ลูกค้านะครับผมนี่เห็นได้ชัดเจนนะครับว่านวมยางตรงนี้นะครับมันจะสูงขึ้นมามากกว่าเดิมนะครับผมนี่ตัวนี้นะครับอ่านวมหนา ยี่สิบ มิลนะครับผมซึ่งจะสูงกว่ายางเดิมที่มากับรถประมาณ ห้า มิลนะครับนี่ตัวนี้นะครับผมป้องกันพวกเรื่องลมเรื่องกลิ่นเรื่องเสียงเป็นอย่างดีนะครับผม อ่าโอเคประมาณนี้นะครับอ่าการเปลี่ยนยางขอบประตูในรถ Honda ซี อาร์ วี นะครับผมอ่าทีนี้เราไปดูคันโน้นครับคันโน้นเป็น Vigo รุ่นแคปเปิดได้นะครับผม อ่าอันนี้เป็น Vigo รุ่นแคปเปิดได้นะครับผม นี่ เปิดประตูออกมานะครับเจอยางกระดูกงูอยู่ด้านในอย่างนี้นะครับผมนี่ดูด้วยสายตารู้เลยนะครับว่าแบบนี้เสื่อมสภาพแน่นอนนะครับผมเนี่ยนวมยุบแบนขนาดนี้นะครับผมนี่ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับวีโก้นะครับนี่มันจะไม่มีนวมยางด้านหน้าตรงนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับเป็นช่วงที่รับลมเข้ามาจากด้านหน้านะครับผมเวลาวิ่งสวนลมเนี่ยลมจะเข้ามาช่องนี้นะครับถ้าไม่มีนวมอย่างนี้นะครับยังไงเสียงก็เสียงลมเสียงรบกวนก็ดังแน่นอนนะครับผม อ่ะโอเคครับผมประมาณนี้ครับอ่ะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนคันนี้ต่อนะครับผมโอเค
มีด้วยเปล่าวะ มีด้วยใช่ไหมมีด้วยป่ะ
อ่ะอ่า
มีด้วย
อันนี้ก็คือว่า
ลูกค้า
คือมันเป็นอย่างนี้เฮียผมจะอธิบายให้ฟังคือพอเราเปลี่ยนไอ้ยางกระดูกงูตัวนี้แล้วใช่ไหม เสร็จปุ๊บอ่ะมันจะปิดประตูเนี่ยประตูมันจะแน่นขึ้นแล้วพอเราเปลี่ยนตัวนี้เข้าไปพร้อมกันปุ๊บมันจะปิดประตูไม่ได้เลยคันนี้
อ๋อก็ต้องก็ต้อง
อ่า
คล้ายๆอันนั้นขั้วบวกอันนี้ขั้วลบให้มันอยู่ได้เออแต่ถ้าเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนทั้งคู่จบ
อ่า เราเราต้องเลือกเปลี่ยนอย่างใดอย่างหนึ่งก่อน อ่าเปลี่ยนทั้งคู่จบเลยปิดประตูไม่เข้า
จบปิดประตูไม่ได้
ใช่เพราะว่ายางมันจะหนาเกินไปหนากับหนาเจอกันมันจะปิดประตูไม่ได้ครับผม
ได้เลยฮะแต่ยาก มันแน่นเกิน
ครับผม อ่าโอเคประมาณนี้นะครับผมการเปลี่ยนยางกระดูกงูในรถรุ่นต่างๆนะครับใครมีปัญหานะครับลมกลิ่นเสียงเข้ารถนะครับหรือน้ำเข้ารถนะครับผมอ่าโทรปรึกษาเราได้นะครับผมคีรียางขอบประตูรถยนต์ที่ชลบุรี วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ